พาทุกคนมาสานฝันวันคริสต์มาสตามจินตนาการในวัยเด็กกันค่ะ เพราะที่เนี่ยเหมือนทำให้เราหลงอยู่ในดินแดนเทพนิยาย หวานกำลังพาทุกคนมาอยู่กันที่ Fulfill Park จังหวัดราชบุรี ใกล้กรุงเทพแค่1ชั่วโมงเองค่ะลานจอดรถได้เพียบเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเนี่ยก็มีโซนคาเฟ่ด้วยนะคะอย่างธีมคาเฟ่ช่วงเนี้ยแน่นอนค่ะ
อย่าง
ก็ต้องเป็นธีมคริสต์มาสสายคอนเทนต์ถูกใจแน่นอน
มา
เพราะว่าการตกแต่งร้านรวมไปถึงเมนู ก็น่ารักแล้วก็อินเทศกาลสุดๆเนี่ยดูดิมัน
สุด
Fulfill สมชื่อเขาจริงๆเนาะอย่างวันนี้เราก็สั่งทั้งเครื่องดื่มเบเกอรี่แล้วก็เมนูอาหารค่ะเอาละถึงเวลาพาทุกคนมาดูหิมะแรกโลกแห่ง
เนาะ ค่ะ
White Christmas ดินแดนที่เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับแล้วก็หิมะโปรยปรายที่เนี่ยเขาจัดเต็มอลังการแน่นมากๆนะทุกคนหวานมาแล้วหวานแบบตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากโซนถ่ายรูปเยอะมากค่ะ
มา คือ
อย่างเนี้ยมีโซนม้าหมุนด้วยแล้วไม่ใช่ตั้งเฉยๆนะคะ คือหมุนเล่นได้จริงๆเราก็เพลินเล่นม้าหมุนอยู่หลายรอบเลยค่ะ
เอ็
มันให้ feel เหมือนเราหลุดไปอยู่ในโลกนิยาย สานฝันวันคริสต์มาสตามจินตนาการในวัยเด็กมากอีกหนึ่งโซนถ่ายรูปที่ชอบไม่แพ้กันนะคะ
อีก
ก็คือโซนถ้ำน้ำแข็งเนี่ยแหละค่ะ แล้วเขาก็จะมีเครื่องปล่อยหิมะอยู่ตามจุดนะคะ ซึ่งสังเกตไหมทุกคนหิมะที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ แต่คือของจริง ให้ feel เหมือนเอฟเฟกต์ให้
ให้
feel เหมือน AI แต่มีอยู่จริงค่ะ เป็นฟอง bubble ค่ะทุกคนคือหวานไม่เคยเห็นที่ไหนพอเราเอานิ้วจิ้มแล้วเขาจะกลายเป็นควันด้วย หวานเพลินกับฟอง bubble มากให้อยู่ตรงเนี้ยเป็นชั่วโมงก็คืออยู่ได้ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ
แล้ว
มุมถ่ายรูปมีเยอะมาก อย่างในคลิปเนี่ยถ่ายไม่ซ้ำกันสักจุดเลยนะ คือมันสวยจนหวานกลัวคนคิดว่ามันเป็น AI มาก เห็นในคลิปว่าสวยแล้วอยากชวนทุกคนมาเห็นด้วยตาค่ะ แล้วจะทำให้คริสต์มาสปีนี้ของทุกคนเนี่ย fulfill แน่นอน